ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาจนกระทั่งถึง 8 นาฬิกา 8 นาฬิกาจะได้เริ่มพิธีถวายภัตตาหารเช้า แด่พระสงฆ์ฝ่ายอรัญญวาสีทั้งนั้นซึ่งนำโดยหลวงปู่พระภัทรศิรสังวร ผู้เจริญด้วยวัสสายุการ จากนั้นเวลาโดยประมาณ 9 นาฬิกาเราก็จะได้ใช้สถานที่ก็คือบริเวณพระอุโบสถวัดพุทธบูชาเป็นสถานที่ประกอบพิธี ดังนั้นขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลายในขณะนี้ท่านพระมหาเถระพระเถรานุเถระผู้เป็นเนื้อนาบุญญาเขตที่ยอดเยี่ยม พระสงฆ์นั้นบอกว่าอนุตตรคุณพระคุณของพระสงฆ์ข้อสุดท้ายคืออนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะ พระสงฆ์นั้นเป็นบุญญาเขตที่ยอดเยี่ยมของพวกเรา ท่านได้เปิดโอกาส ให้พวกเราได้ถวายอาหารบิณฑบาตจะตักบาตรหรือถวายกับปิยภัณฑ์เครื่องไทยธรรม มีเวลาจากนี้ไปถึง
นี่ครับถ่ายทอดสดอยู่ครับ
8 นาฬิกา
คนเดินไม่มองกล้องเลยอ่ะ
ถึง 8 นาฬิกา เพราะนั้นในโอกาสนี้ก็ ด้วยเมตตาของท่านพระมหาเถระพระเถรานุเถระทั้งนั้นท่านเปิดโอกาสให้เราได้มาร่วมบุญกับท่าน หลายๆท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งนึกถึง หลวงปู่ อดีตเจ้าวาดวัดบูรพารามหลวงปู่เจ้าหลวงปู่โพ พระราชวรคุณท่านจะพูดเสมอว่ายกย่องชมเชยวัดพุทธบูชาเสมอว่า มาที่วัดพุทธบูชานั้นได้สร้างวัด โดยการนำกัปปิยภัณฑ์บ้างเครื่องไทยธรรมบ้างไปแจกจ่ายในวัดเขตปกครอง ทำให้จังหวัดสุรินทร์และบุรีรัมย์ในครั้งนั้นจึงได้แยกออกการปกครองออกเป็นสองจังหวัดไม่ได้รวมเหมารวม เพราะนั้นท่านจะพูดอยู่เสมอว่ารับสังฆทานวัด ก็คือที่นี่แหละเกิดขึ้นที่นี่ที่วัดพุทธบูชา
ใส่พานเลยนะครับ
ดังนั้นในโอกาสนี้ พระเดชพระคุณผู้เป็นประธานเจ้าของวันคล้ายวันเกิดท่านก็มา อย่างที่ประกอบพิธีแล้ว ทานบดีผู้เจ้าภาพท่านที่ต้องการจะร่วมตักบาตรท่าน หรือตักบาตรพระมหาเถระพระเถรานุเถระทั้งนั้นก็ขอเชิญได้ตามอัธยาศัย และก็ เก้าอี้ที่จัดไว้ให้รับรองก็ขอให้นั่งให้เรียบร้อย นะนั่งให้เรียบร้อย เราตื่นเช้ามานี่แหละเป็นวิถีชีวิตวิถีไทย พ่อบุญทาน ลงเพื่อจะนำทุนทรัพย์นี้ไปซื้อสมทบทุนซื้อเครื่อง ได้ ปรารภให้ท่านทั้งหลายรับฟังแล้วว่าโรงพยาบาลในเขตปกครองในเขตอำเภอใกล้ๆวัด
ตอนนี้มันอาหารหลัก